สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้มีเกมที่มีชื่อว่า Store Matron NTR นั่นเองนะครับถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณNTR แม่ค้านั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งตัวเกมนี้ได้รับการแปลไทยจากคุณ Destiny นั่นเองนะครับผมก็เห็นคุณ Destiny เนี่ยเขาบอกว่าให้ลองเล่นเกมนี้ดูเขาแปลมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสนุกมากเลยสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับเขาเลยมาให้ผมลองเล่นดูนั่นเองนะซึ่งผมเล่นเกมนี้แล้วประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วนั่นเองนะ2 ชั่วโมงกว่าจนเกมนี้เล่นจนจบแล้วนั่นเองนะครับผมเรื่องของตัวเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมอธิบายแล้วก็เล่าให้ฟังแล้วกันนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมนี้ไม่ได้ใช้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ใช้เนื้อเรื่องอะไรเยอะนั่นเองครับเน้น gameplay เป็นหลักเลยนั่นเองนะครับในเรื่องนี้คือแบบนิดเดียวจริงๆนะครับผมที่เหลือก็คือเป็นด้านของผู้เล่นที่แบบว่าจะทำการจิ้มต่างๆ หรือว่าเริ่มเล่นเกมเพื่อเป็นการ เดินเรื่องต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมโอเคใครสนใจลองเล่นตัวเกมนี้นะครับโหลดที่ Twitter มาที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ 530 นั่นเองนะครับผมขนาดไฟล์ที่ประมาณ1กิกเลยนั่นเองนะครับผมหรือว่าใครสนใจผลงานการแปลของคุณที่นี่เนี่ยผมจะทิ้งด้านของ Discord เขาไว้ให้ ก็สามารถไปโหลดได้ของเกมต่างๆที่เขาเคยแปลได้นั่นเองนะครับอาจจะมีเกมที่สนุกกว่าเกมนี้ที่ผมนำเสนอเนี่ยให้ทุกคนได้ไปลองเล่นอีกเยอะมากนั่นเองนะครับผมก็สามารถกดเข้า Discord ของคุณ Destiny ได้นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วตัวเกมนี้นะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่าเราเนี่ยรับบทเป็นนักผจญภัยคนหนึ่งที่อยู่ในหมู่บ้านนั่นเองครับบังเอิญเนี่ยเราแบบว่าเหมือนว่าวัตถุด้านของอุปกรณ์เราเสียหายแล้วเลือกที่จะไปด้านของร้านค้าไอเทมเนี่ยจนมาเจอกับแม่ค้าคนหนึ่งเข้าให้นั่นเองเนี่ยชื่อว่าไฮน่านั่นเองนะครับผมนะครับและซึ่งเราเนี่ยบังเอิญเห็นนางโอ้ยโดนสเปคเลยคนนี้ก็เลยเข้าไปแตะอ่างนางนะครับซึ่งบนปกติเนี่ยคนอื่นเขาที่เราแบบว่าเข้าไปแตะอ่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาจะแบบเอ้ยทำอะไรน่ะอย่ามาแตะฉันนะอะไรอย่างงี้แบบว่าพยายามปัดๆใช่ไหมฮะแต่ผู้หญิงคนนี้ยิ้มให้แล้วก็ยอมมีอะไรกับเราทุกอย่างเลยได้เองนะครับผมประมาณนั้นคือแบบแม้นางจะมีสามีอยู่แล้ว แต่นางก็ยอมที่จะมามีอะไรกับเราไม่สุขกับเรานั่นเองเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างที่นางมายอมมีกับเราเนี่ยมากับเราเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีในตัวเกมแล้วกันนั่นเองนะครับผมถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยจะดูเรื่องของตัวเกมระบบตัวเกมเป็นยังไงนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยนั่นเองนะครับและตัวเกมนี้เป็นลักของเกมภาพพิกเซลด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นแนวเกมเกมแบบว่าจิ้มกดอะไรอย่างนี้ด้วยแอนิเมชันมาเคลื่อนไหวนั่นเองนี่ครับถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเชิญไปรับชมวิดีโอต่อไปนี้ได้เลยนะครับผม เรื่องมานะครับตัวเกมก็จะเป็นภาพอธิบายด้านของเนื้อหาของเกมนั่นเองนะครับมาถึงก็คือเราจับด้านของดาบสู้กอบบินนั่นเองนะครับแล้วเขียนว่า too easy นั่นเองนะครับคือวันนี้มันช่างง่ายเหลือเกินนะครับในการกำจัดพวกมันนะครับแต่พอบังเอิญมามองที่ดาบดาบมันเหมือนจะพังยับเยินไปแล้วนั่นเองนะครับเลือกที่จะไปร้านไอเทมนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการช็อปหาอุปกรณ์เพิ่มนั่นเองนะครับจนกระทั่งเจอกับสาวคนหนึ่งที่ว่ายินดีต้อนรับนะคะอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะซึ่งเราก็ยิ้มแย้ม สาวคนนี้เหมาะเจาะเหมาะสวยนะครับผมแล้วก็ทำการไปแตะบั้นท้ายของนางเข้านางก็โอ๊ยแล้วก็ยิ้มมาให้เรานั่นเองนะครับผมประมาณนั้น ซึ่งนะครับผมก็งงว่าด้านของตัวเกมเนี่ยผมด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยภาพทำไมมันดูไม่ค่อยสวยไม่ค่อยงามเลยแต่พอมาในเกมนี่คือแบบภาพคนละเรื่องกับที่เป็นเนื้อเรื่องเลยนั่นเองนะครับคือเหมือนเขาจะบอกประมาณว่าเนื้อเรื่องไม่ต้องสน gameplay ดีกว่าประมาณนั้นนั่นเองนี่ครับผมโอเคมาด้านของภาพรวมของตัวเกมดีกว่านั่นเองนะครับเกมนี้เป็นเกมที่สนุกสนานให้คุณทำกิจกรรมให้ต่างๆกับเจ้าของร้านขายของชำได้นั่นเองนะครับระบบของการล่าตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายด้านของตัวเกมอีกทีนึงแล้วกันนั่นเองนะครับด้านของการล่านะครับทำการล่ามอนสเตอร์ในช่วงเวลาที่แตกต่างกันคุณสามารถรับรางวัลได้ตามผลงานนะครับผมการล่ากอบบินนะครับมีช่วงเช้ากลางวันนั่นเองเนี่ยด้านของตัวเกมนะครับมีทั้งหมดประมาณ4ช่วงเนาะมีช่วงเช้าแล้วก็ช่วงกลางวันนะครับผมแล้วก็ด้านของช่วงตอนมืดแล้วก็ตอนดึกนะครับผมแยกมืดกับดึกนั่นเองนะครับส่วนด้านของมืดกับดึกเนาะด้านของเช้ากับกลางวันเนี่ยนะครับผมมันจะปราบด้านของกอบบินได้ประมาณสัก 4,000 ไม่ก็ 5,000 นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราปราบด้านของพวกผีเนี่ยนะครับผมเราจะได้ประมาณสัก 10,000 หรือ 12,000 เลยนั่นเองนะครับซึ่งมันสามารถปราบได้แค่ด้านของตอนมืดเท่านั้นเองนะครับผม ซึ่งตอนดึกเนี่ยจะปราบไม่ได้นะตอนดึกจะได้แค่ไปนอนนั่นเองนะครับเพราะก็จะมีแค่ช่วงเวลาเดียวก็คือตอนมืดนั่นเองเนี่ยถ้าใครอยากจะฟาร์มเงินแบบเยอะๆเนี่ยให้ฟาร์มด้านพวกภูตผีนั่นเองนะครับโอเคต่อมาด้านของการซื้อของนั่นเองก็จะมีด้านของ item อุปกรณ์ต่างๆในการที่เราปราบพวก monster ได้นั่นเองนะครับหรือช่วยเราในการลดพลังงานของเรานั่นเองนะมันจะมีด้านของการความเหนื่อยล้าอะไรอย่างนี้ด้วยนั่นเองนะครับเราซื้ออุปกรณ์ที่ดีเนี่ยความเหนื่อยล้าเราก็จะลดน้อยลงทำให้เราสามารถที่จะฟาร์มได้นานขึ้นอะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ได้เงินเยอะขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งด้านของร้านค้าจะมีทั้งหมดมา2ร้านเนี่ยเป็นร้านปกติของร้านไฮน่าที่เราเจอกับสาวคนนั้นเองเนี่ยเขาจะขายพวกอุปกรณ์อะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับส่วนอีกร้านนึงเป็นร้านเกี่ยวกับพวกมนต์ดำแม่มดอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมพวกไสยศาสตร์อะไรอย่างนี้ซึ่งร้านตรงนี้จะเป็นร้านเกี่ยวกับเรื่องอย่างว่านั่นเองเนี่ยพวกอุปกรณ์ของผู้ใหญ่ยานอนหลับหรือว่ายาเสน่ห์ยาหยุดเวลาอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับเป็นยาแบบว่าช่วยให้เราสามารถมีอะไรกับนางได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็สามารถเอาเงินไปซื้อกับนางได้เหมือนกันนั่นเองนะครับโอเค นะครับด้านของต่อมานะครับผมก็เป็นด้านของภาพรวมของตัวเกมระบบเกมเนาะคือเป็นการจู่โจมของเจ้าของร้านต่อไปเรื่อยทำให้เธอเสื่อมเสียเรื่องกิจกรรมหลายๆรูปแบบและสุดท้ายทำให้เธอตั้งท้องนั่นเองนะครับทำไมเราต้องทำให้เธอตั้งท้องเดี๋ยวเราไปอ่านในเรื่องอีกทีนั่นเองนะครับผมโอเคมาถึงในตัวเกมก็จะเป็นภาพพิกเซลแบบนี้เลยนั่นเองนะครับก็จะมีด้านของปุ่มเหลืองๆขึ้นบนหัวนะว่าเราสามารถคลิกตรงไหนได้บ้างนั่นเองนะครับแล้วเราสามารถคลิกด้านมุมขวาบนได้เราสามารถคลิกตรงนี้สามารถที่จะ save เกมได้แล้วก็ ด้านกดอ่านของในเรื่องของเธอแล้วกดด้านหัวใจได้นั่นเองนะครับโอเคด้านของอ่านในเรื่องของเธอก่อนกันเนาะว่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่และเป็นเรื่องมาของเธอเนี่ยเป็นมายังไงนั่นเองนะครับเธอมีชื่อว่าไฮน่าโจเมลนั่นเองนะครับผมสัดส่วนก็ตามนี้เลยนั่นเองนะครับอายุ 16 ปีนะครับผมเธอได้ย้ายมายังหมู่บ้านชายแดนแห่งนี้เมื่อ1 ปีก่อนนะครับผมพร้อมกับสามีของเธอนะครับและเปิดร้านขายของเครื่องมือด้วยกันนะครับผม มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับเหตุผลที่พวกเขาย้ายมาที่นี่ แต่ว่ากันว่าเป็นเพราะความสามารถด้านของการมีอะไรกันกับสามีของเธอนะครับผมทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะมีลูกได้เป็นเวลานานนั่นเองนะครับและกลายเป็นที่เยาะเย้ยกันของผู้คนสุดท้าย จึงต้องย้ายมายังที่นี่อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นี่เองนะครับผมประมาณว่าสามีของเธอเนี่ยไม่ว่าจะทำไงกับเธอก็ตามเธอก็ไม่ท้องเลยนั่นเองนะครับจนผู้คนในหมู่บ้านรู้เข้าเลยโดนเยาะเย้ยกันนั่นเองนะครับผมพวกเขาเลยทนไม่ไหวเลือกที่จะย้ายมาอยู่ที่นี่นั่นเองนะครับผมซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องแค่ส่วนน้อยนั้นที่จะรู้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นและนี่ก็คือเหตุผลที่เราต้องทำยังไงก็ให้เธอท้องนั่นเองเนี่ยเพราะเธอเนี่ยอยากจะท้องอยากจะมีลูกมากแต่ว่าสามีของเธอเนี่ยมีลูกไม่ได้สักทีนั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยจะเติมเต็มความปรารถนานั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะฮะ ด้านของหัวใจด้านซ้ายตรงนี้ผมขออนุญาตไม่กดแล้วกันเนาะด้านของหัวใจนี่เป็นด้านของการบ่งบอกว่าเราสามารถที่จะมีอะไรกับนางที่ไหนได้บ้างหรือว่าเราทำกับนางไปได้กี่ครั้งทำส่วนไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้ครับผมหรือว่าสถานที่เราสามารถมีอะไรกับนางได้บ้างคือตรงไหนเช่นต่อหน้าลูกค้าหรือต่อหน้าสามีหรือว่าห้องใต้ดินอะไรอย่างนี้นี่เองนะหรือว่าวิธีการที่จะมีฉากเฮดได้เนี่ยคือการใช้ด้านของการหยุดเวลาหรือว่าการ แอบซ่อนเข้าไปตอนกลางคืนหรือว่าแอบฝึกด้านของอะไรต่างๆก็ลองอ่านดูแล้วกันนั่นเองนะครับตรงนี้ให้ขึ้นดูไม่ได้นะเพราะด้านของฉากเฮดนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ด้านของตัว save เนาะเดี๋ยวผมจะ save ด้านของ save เต็มไว้ให้ด้วยแล้วกันนั่นเองเนี่ยเผื่อใครที่แบบว่าไม่อยากจะมาแบบว่าเริ่มเล่นทีละอันทีละอันไม่ค่อยอยากจะเก็บเงินจะมาถึงก็แบบทำได้ทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะครับก็แนะนำให้โหลดไฟล์นี้มาแล้วกันว่าเป็นไฟล์ save เต็มนั่นเองนะครับเอามาลงทับด้านของ save ไฟล์แล้วก็กดเลื่อนหาไฟล์แล้วก็เริ่มเล่นได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่ไฟล์นี้เป็นไฟล์ที่ผม เล่นด้วยตัวเองนั่นเองนะครับวันนี้เล่นประมาณ2ชั่วโมง11นาทีเลยนั่นเองนะครับใช้เวลาเล่นมาเกือบ2ชั่วโมงกว่าก็ผ่านแล้วนั่นเองไม่ได้ใช้เวลาอะไรนานมากถ้าใครแบบว่าเล่นยาวๆติดต่อกันนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นและตัวเกมเนี่ยให้แนะนำจริงๆเลยนะให้แนะนำจริงๆเลยเนี่ยแนะนำให้ลองเล่นตัวเองดีกว่าครับเพราะว่าตัวเกมนี้เล่นสนุกมากสำหรับในเรื่องของตัวเกมเนาะผมเล่นแล้วก็รู้สึกเพลินดีนั่นเองนะของมินิเกมการปราบพวก monster แล้วก็การทำ quest ต่างๆอะไรการใช้หัวสมองคิด battle อะไรเนี้ยนะครับผมก็แบบว่าค่อนข้างที่สนุกมากเลยในเกมนี้นั่นเองนะครับผมแล้วของฉากเฮดเนี่ยก็ค่อนข้างจะน่าสนใจด้วยนั่นเองนะครับถ้าใครที่แบบว่าโหลดเต็มมาเล่นเลยเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะขาดด้านของอรรถรสในการที่แบบว่าเล่นของตัวเกมไปเยอะมากนั่นเองเนี่ยแนะนำให้ลองเล่นดูด้วยกันนั่นเองนะครับผมตัวเกมนี้เล่นไม่ค่อยได้ยากด้วยนะครับผมแค่เราสุ่มไปกับตัวเกมน่าจะสนุกกว่านั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแนะนำให้ลองเล่นตัวเองก่อนแล้วกันนั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะเล่นของ save ผมแล้วก็อธิบายด้านของระบบตัวเกมให้ฟังแล้วกันว่าเป็นประมาณไหนนั่นเองนะครับผมโอเคด้านของซ้ายบนตรงนี้นะครับผมจะมีรูปของ0/140อันนี้คือพลังงานของเรานั่นเองนะครับซึ่งพลังงานของเราเนี่ยมันอยู่ที่110เนาะตอนที่ผมซื้ออุปกรณ์มาก็เลยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งการนอนของหนึ่งเราหนึ่งครั้งเนี่ยจะลดมาสัก50นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเพราะงั้นเนี่ยการนอนมันไม่ได้เพิ่มแบบว่าหายไปหมดทั้งหมดเลยนะครับผมถ้าใครอยากทำงานเยอะๆเนี่ยก็ให้ไปซื้อด้านของเนื้อที่ร้านค้าแล้วกันเนาะนะครับต่อมาด้านของเป็นเงินอันนี้เนาะแล้วก็ด้านขวาบนตรงนี้สามารถที่จะ กดมาแล้วก็ save เกมได้นั่นเองเห็นไหมกด save ได้เลยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นโอเค ส่วนตรงนี้นี่ครับผมด้านของป้ายตัวนี้สามารถกดป้ายได้นั่นเองนะครับผมเพื่อภาษาที่ต่างๆเนาะจะมีด้านของกลางแจ้งร้านค้าแล้วก็ป่านั่นเองนะครับเราไปด้านของกลางแจ้งก่อนแล้วกันเนาะเนี่ยกลางแจ้งนี้คือเราสามารถที่จะทำงานได้นะของการปราบกอบบินหรือไม่ก็ปราบผีได้นั่นเองเนี่ยตามช่วงเวลาที่มันบอกเลยเนาะนี่ครับผมส่วนกลางแจ้งตรงนี้กดอีกทีนึงนะมันก็จะไปด้านของตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นการ up skill เนาะในด้านของการต่อสู้ในภาพวาดนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีในช่วงหลังแล้วกันเนาะนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วเราก็มาท่านของร้านค้านะครับผมตรงที่ร้านค้าด้วยเราไม่สามารถเข้าได้เนาะเนี่ยมันจะเปิดได้แค่ตอนของตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายแล้วก็ตอนมืดนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนี่ยส่วนตรงป่าตรงนี้ด้านของร้านค้ามืดนั่นเองนะครับผมด้านของแม่มดเนาะตรงนี้เนี่ยสามารถเข้ามาได้นั่นเองเพื่อคุยกับนางเนาะนี่ครับตัวนี้สามารถที่จะมาคุยกับนางได้เพื่อขายของต่างๆนั่นเองเนี่ยซึ่งนางจะขายของเกี่ยวกับพวกเบตเตอร์เลตอย่างว่านั่นเองครับผมซึ่งได้ผมต้องเซ็นเซอร์เสื้อผ้านางนิดนึงนะเพราะนางแบบว่าใส่แค่ผ้าคลุมแล้วก็เปิดส่วนหน้าให้เห็นทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับถ้าใครแบบว่าดูหน้าของ Discord หรือว่าโหลด Discord ไปเนี่ยเขาจะเห็นเต็มๆเลยนั่นเองในฉากนี้นี่ครับโดยมีเรื่องของอุปกรณ์เช่นถุงเบตเตอร์เลตตรงนี้คือเพิ่มเสน่ห์ของผู้ใหญ่ที่สามารถน่าสนใจได้นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นการปลดล็อกของเล่นผู้ใหญ่เพื่อเพิ่มฉากตอนที่เรามีอะไรกับไฮน่านั่นเองนะครับส่วนต่อมาด้านของการทรายแห่งการหยุดเวลานั่นเองนะครับอันนี้คือเราสามารถเพิ่มด้านของตอนเช้าตอนบ่ายเราจะมีด้านของฉากที่3ที่มันล็อกอยู่ใช่ไหมฮะอันนั้นคือเราสามารถที่จะมาซื้อตรงนี้เพื่อเป็นการปลดล็อกได้แล้วเราก็จะมีอะไรกับนางต่อหน้า ลูกค้าคนอื่นได้โดยการหยุดเวลานั่นเองนะครับส่วนมายาของยานอนหลับอันนี้เราก็สามารถใช้ได้ในการที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะตอนที่เราเข้าไปในบ้านนางเนาะตอนที่เราคุยกับสามีของนางและสามีนางเนี่ยให้เราเข้าไปในบ้านเราก็สามารถที่จะ ยาหลับเนี่ยกับสามีของเธอแล้วก็มีอะไรกับ ภรรยาของเขาได้นั่นเองนะครับซึ่งแหวนตรงนี้เป็นแหวนเพิ่มความเสียหายต่อผีนั่นเองนะครับอันนี้เพิ่มให้เราสามารถที่จะให้เราปราบพวก monster เนี่ยได้ง่ายขึ้นแล้วก็ได้เงินมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับส่วนต่อมาย่าง potion พลังกายตรงนี้นะครับผมลดค่าความเหนื่อยล้าหลังการต่อสู้อันนี้คือตอนทุกครั้งที่เราต่อสู้กับพวก monster จะเสียพลังงานสักประมาณ30ไม่ก็50นะครับแต่ถ้าเราซื้ออันนี้มาเนี่ยมันจะเพิ่มด้านของ มันจะลดพลังงานที่เราใช้ลงเยอะมากนั่นเองนะทำให้เราเหลือพลังงานเยอะขึ้นนั่นเองนะครับส่วนต่อมาเนี่ยผมแนะนำเลยชิ้นนี้นะครับผมถ้าใครมีเงินเยอะหรือว่าอยากจะสบายเนี่ยให้ซื้อกระจกพิเศษอันนี้นั่นเองนะครับสร้างเงาของตัวเองที่จะช่วยเหลือได้หนึ่งร่างนั่นเองนะครับซึ่งกระจกอันเนี้ยมันช่วยให้เราสามารถทำการฟาร์มเงินได้โดยที่เราไม่ต้องกดมินิเกมนั่นเองนะครับเป็นการข้าม skip มินิเกมและทำให้เราได้เงินแต่ละวันไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอันนี้ดีมากผมแนะนำเลยนะถ้าใครที่อยากจะฟาร์มเงินยาวๆนั่นเองนะครับผม โอเคต่อมานะของกระดิ่งทองคำอันนี้ดึงกระดิ่งปุ๊บที่อยู่ห่างไกลได้นั่นเองนะครับเป็นการสั่นกระดิ่งเพื่อให้ไฮน่าเนี่ยหรือว่าภรรยาสามีของนางเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิภรรยาของเขาเนี่ยมาอยู่ที่บ้านเรานั่นเองแล้วก็มีอะไรกับนางได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งเราก็สามารถใช้อันนี้ได้ 30,000 นั่นเองครับส่วนมาด้านของตำราเวทต้องห้ามนี่ครับผมเมื่ออ่านจบแล้วจะได้รับคุณสมบัติบางอย่างนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นการหน้าของในเรื่องที่เราสามารถที่จะ ไปกิจกรรมต่อไปได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแนะนำให้ซื้ออันนี้ด้วยเพื่อเป็นการปลดด้านของเนื้อหาบนภาพนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้คือด้านของยาวิเศษการตั้งครรภ์นั่นเองเนี่ยถ้าซื้อยานี้มาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ไปมีอะไรกับไฮด้าเนี่ยเราก็เจอกับฉากจบของตัวเกมนี้นั่นเองนะครับคือเราสามารถทำให้นางท้องได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูฉากนั้นตอนที่ อธิบายของในเรื่องของตัวเกมจบแล้วแล้วกันเนาะนั่นเองนะครับผมอัดเอาไว้อยู่เนาะนี่ครับนี่คือทั้งหมดด้านของรวมของร้านค้าแม่มดนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะฮะซึ่งด้านของตรงนี้ด้านของภาพตรงนี้เห็นไหมครับถ้าเราแบบว่าซื้อด้านของสุดท้ายแล้วอ่ะเราจะปลดภาพนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้มันจะมีด้านของ ฟังก์ชันการต่อสู้นั่นเองนะครับซึ่งผมเล่นไปทั้งหมดแล้วนะครับก็จะได้อัญมณี3อันแล้วก็สามารถเอาไปแลกได้ของยาตั้งครรภ์ได้นั่นเองนะครับแล้วทุกครั้งที่เราปลดล็อกความสำเร็จพวกนี้ในแต่ละด่านผ่านแล้วเนี่ยเราก็ได้ของรางวัลจากแม่มดด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมชอบด้านของ battle ตรงนี้มากนั่นเองเพราะ battle ตรงนี้เป็นการที่เราต้องจิ้ม monster ในการต่อสู้กับพวกเขานั่นเองเนี่ยเรื่องของการโจมตีเรื่องของการตีหมู่นะครับผมเรื่องการ stun ต่อพวก monster ได้แล้วก็ healing อะไรอย่างนี้ซึ่งด้านของการ stun กับ heal เนี่ยมันจะใช้เวลานานมากในการที่จะกลับมา cooldown ใช้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะงั้นต้องบริหารแล้วก็คิดดีๆว่าจะใช้การ stun ตัวไหนหรือว่าจะ heal ช่วงเวลาไหนนั่นเองนะครับผมแล้วส่วนต่อมาด้านของข้างล่างก็จะเป็น TP ด้านของพลังของเราเนาะเราสามารถใช้พลังงาน30ได้หรือไม่ก็60ได้ในการเพิ่ม damage ของเรามากขึ้นนั่นเองซึ่งผมแนะนำให้ใช้ด้านของ TP 60 ดีกว่าเพราะมันตี damage คู่แล้วก็แรงมากนั่นเองนะครับผมก็บริหารดีๆเนาะนั่นเองซึ่งใครเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะให้ด้านของเม็ดฟ้าม่วงๆมานั่นเองนะครับซึ่งเม็ดพวกเนี่ยเราสามารถที่จะไป up skill ได้เนาะซึ่งผมดันแบบว่า <laughs> บืนไปนิดนึงตรงที่ผมลืมเนี่ยว่าแบบว่าเอ้ยไม่รู้ว่ามัน up ยังไงเล่นด่านเดิมซ้ำๆอยู่นั่นแหละว่าเอ้ยทำไมเราไม่เก่งขึ้นสักทีเลยผมต้องทำยังไงถึงเราจะเก่งขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยเองซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างมาแล้วก็ไม่เก่งขึ้นนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมรู้แล้วต้องทำยังไงนะครับผมให้ทุกคนกดออกมาก่อนนะครับผมแล้วก็ไปที่ออกไปข้างนอก แล้วก็เลือกไปที่ด้านของป้ายนะครับไปที่กลางแจ้งแล้วกลางแจ้งทีนึงนะครับผมแล้วก็มาคุยกับชายคนนี้นั่นเองนะครับแล้วเราก็จะมาเล่นอันนี้เนาะเหมือนอัญมณีพวกเนี้ยเราสามารถมาอัพตรงนี้ได้เองเนี่ยจะอัพด้านของพลังโจมตีหรือว่าอัพด้านของการป้องกันก็ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าจะผ่านด้านของด่านสุดท้ายเนี่ยเราต้องมีพลังโจมตีสักประมาณ30ก็พลังป้องกันสักประมาณ25นั่นเองนะครับผมก็ถึงประมาณนี้เราจะตามนี้เลยที่ผมสามารถผ่านได้นั่นเองนะครับถ้าถึงตรง status ตามที่ผมกำหนดแล้วเนี่ยน่าจะสามารถผ่านได้ของ phase สุดท้ายได้แล้วนั่นเองนะครับผม และทุกครั้งที่เรา ผ่านด่านของภาพวาดได้แล้วเนาะนะครับผมเราก็จะได้ด้านของสาก service กับแม่มดด้วยนั่นเองนะครับซึ่งแม่มดเนี่ยจะทำการมีอะไรกับเรานั่นเองนะครับผมแล้วเราก็สามารถที่จะ มีอะไรกับนางได้เป็นของรางวัลที่นางตอบแทนเรานั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะครับซึ่งนางก็จะบอกว่าแม่มดประทับใจตัวคุณเลยอยากจะมอบรางวัลให้กับคุณประมาณนั้นนั่นเองก็จะเป็นทางของฉากที่เราสามารถมีอะไรกับนางได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้น โอเค ตอนนี้เดี๋ยวต่อไปจะแนะนำด้านของร้านค้าเลยกันตอนนี้ขออนุญาตนอนก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้ทำเรียงไม่ได้นั่นเองนะครับแม้กระจกเนี่ยสามารถ ทำด้านของการข้ามไปอันนี้ได้เนาะเนี่ยครับกระดิ่งดูก่อนเนาะ กระดิ่งอันนี้เนี่ยสามารถเรียกนางมาได้แล้วก็มีอะไรกับนางได้เลยนั่นเองนะครับผม นี่นะครับ จะให้ไฮนะกินยาที่ทำตั้งครรภ์หรือไม่นี่ครับผม อันนี้ขออนุญาตยังไม่กินแล้วกันนะนี่ครับก็ใส่ทำงานเป็นเด็กศึกแล้วก็มีอะไรกับนางได้นั่นเองนี่ฮะ โอเคหน้าของตอนเช้าเดี๋ยวผมลองกดกระจกให้ดูเนาะ กดกระจกเข้าไปปุ๊บสร้างรายแยกมาปุ๊บเนี่ยผมก็ทำการด้านของการปราบพวก monster ก็ได้เงินมาฟรีๆเลยนะ สบายมากอันนี้ได้เงินไวด้วยนี่เองนะครับไม่ต้องเล่นมินิเกมด้วยไปได้มา 5,000 ผ่านวันแล้วนะครับผมประมาณนั้นสักกระจกเนาะโอเค ต่อมาด้านของร้านค้าแล้วกันนะครับผมนะคะจะเป็น2อันเนาะคือการคุยกับสามีของเธอตรงนี้ ซึ่งจะคุยไม่ได้คุยได้แค่ค่าของตอนมืดนั่นเองนะครับผม โอเค เข้าไปในร้านค้า เราสามารถมาคุยกับไฮน่าตรงนี้ได้เองคือมีทั้งหมด3ช่วงเวลาตรงนี้เลยนะครับผมเป็นช่วงแรกคือการซื้อของ เนี่ยสามารถซื้ออุปกรณ์ได้อุปกรณ์จะมีด้านของการเพิ่มความเสียหายกับพวกกอบบินเนี่ยผลหรือไม่ก็ลดความเสียหายด้านของการเหนื่อยล้าอะไรพวกนี้ก็สามารถซื้อได้นั่นเองนะครับเราจะได้ สู้กับพวก monster เนี่ยจะได้เสียพลังงานไม่เยอะนั่นเองนะครับสมานี้ก็คือลดค่าความเหนื่อยล้าในการซื้อสเต็กได้หรือไม่ก็ซื้ออาหารปลาตรงนี้ได้นั่นเองนะครับซื้อไปเพื่อไปทำการให้อาหารแมวนะครับผมประมาณนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูแมวเนาะนี่ครับแมวจะอยู่ตรงที่ป่าตรงนี้นั่นเองนะครับเนี่ยแมวอยู่ตรงนี้เลยเราสามารถกดให้เขาได้นั่นเองเนี่ยซึ่งผมไม่แน่ใจว่าให้ไปแล้วเนี่ยมันจะได้อะไรเนี่ยเพราะผมก็ไม่ได้ค่อยได้อาหารแมวเยอะเนาะนี่ครับผมเลยไม่รู้ว่าถ้าให้มันเยอะเนี่ยจะเกิดฉากลับอะไรขึ้นหรือเปล่ามันอาจจะกลายเป็นคนแล้วก็มามีอะไรกับเราก็ได้นั่นเองนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ได้เองนะครับผมโอเคนี่ครับด้านของ อันนี้นี่ครับผม ตอนมืดเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าร้านได้ใช่ไหมฮะแต่เราสามารถคุยกับด้านของสามีของเธอได้นั่นเองนะครับต้องตอนนี้เจ้าของร้านกำลังพักผ่อนอยู่คุณจะเข้าไปพูดคุยกับเขาไหมก็สามารถไปคุยได้ถ้าเราคุยกับเขาบ่อยๆสักประมาณ3ครั้งหรือไม่ก็4ครั้งเนี่ยเขาจะชวนเราเข้าไปในบ้านนั่นเองเลยครับผมอย่างนี้เจ้าของร้านเชิญคุณเข้าไปในบ้านของเขาคุณจะตอบรับคำเชิญของเขาไหมแล้วกดเข้าไปได้นั่นเองครับผม โอเคเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเป็นฉากเฮดที่เราสามารถมีอะไรกับสามีของเธอ มีอะไรกับภรรยาของเขาได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้น ซึ่งตรงนี้ก็เป็นฉากที่เราแบบว่าทำกับภรรยาของนางเนี่ยจนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร สูงสุดแล้วได้เองนี่ครับผมก็จะเกิดด้านของฉากที่2ขึ้นถ้าใครที่คิดว่าแบบว่าเหมือนเป็นคุณหมากกุญแจล็อกอะไรเงี้ยคือตรงเนี้ยเราต้องใช้ด้านของยานอนหลับนั่นเองเนี่ยคุณต้องซื้อจากด้านของแม่มดมาแล้วก็ใช้ยานี้นั่นเองนะครับซึ่งยานอนหลับเนี่ยเราไม่ได้ใช้กับภรรยาหรือว่าใช้กับไฮน่านั่นเองครับเพราะว่าไฮน่าเนี่ยยอมที่จะมีอะไรกับเราอยู่แล้วคือนางเต็มใจที่จะมีอะไรกับเราอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าปกติแล้วเนี่ยคนอื่นก็จะทำการปฏิเสธใช่ไหมแบบว่าเอ้ยอย่ามาแตะตัวฉันนะคุณทำเรื่องอะไรของคุณเนี่ยอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนี่ยแต่ว่าด้านของไฮน่าคือแบบเต็มใจที่จะมีอะไรกับเราแบบเต็มที่เลยนั่นเองนะครับแต่ตรงเนี้ยสิ่งที่มันขัดขวางเราอยู่เนี่ยครับผมก็คือด้านของสามีของนางนั่นเองที่แบบยืนอยู่นั่นเองนะครับเราจะต้องการใช้ยานหลับอันนี้นี่ครับผมทำให้สามีของนางหลับนั่นเองนะครับแอบใส่ยานอนหลับในแก้วของเจ้าของร้านนี่ครับพอสามีนางหลับปุ๊บเนี่ยก็เต็มที่เลยครับกับภรรยาของเขาอย่างเต็มที่เป็นการที่เรามีอะไรกับภรรยาของเขาต่อหน้าสามีเต็มที่เลยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นก็เป็นฉากเฮดเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ได้ไฮน่าได้ประสบการณ์สับสนเนี่ยครับแล้วก็เพิ่มเลเวลด้วยเนี่ยครับแล้วของเลเวลของไฮน่าเนี่ยถ้าเราทำแบบว่าถึงเลเวลถัดไปก็ปลดด้านล็อกปลดล็อกของด้านของฉากเฮดเนี่ยต่อไปเลยโดยตัวเองนะครับผมยิ่งเวลสูงเนี่ยก็ยิ่งปลดล็อกด้านของฉากเฮดเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะฮะโอเคตอนตัวนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับผมโอเคก็ทำการไปนอนแล้วกันเนาะนะครับ โอเค ฝันดีครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปด้านของร้านค้าอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะนี่ครับ โอเคออกไปข้างนอกนะครับผมการจิ้มกดเนาะก็จิ้มด้านตรงที่มันมีสีเหลืองขึ้นนั่นเองเนี่ยสีเหลืองตรงไหนก็คือสามารถจิ้มกดได้นั่นเองครับ โอเคไปที่ด้านของร้านค้านะครับผม แล้วก็จิ้มไปที่ร้านค้าได้นะครับ แล้วก็คุยกับไฮน่าตรงนี้นะครับผมซื้อของแล้วต่อไปช่วยเหลือนะครับผมอันนี้เราสามารถที่จะแตะอ่างนางได้นั่นเองนะครับผมกดจิ้มเข้าไป อันนี้ก็เป็นด้านของฉากเฮดที่เราสามารถมีอะไรกับนางได้นั่นเองเราสามารถแตะอ่างนางได้ทุกอย่างเลยนั่นเองนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มความสัมพันธ์นั่นเองนะครับผมแตะก้นแต่บั้นท้ายแต่ส่วนไหนต่างๆเป็นการทำอะไรกับนางหลังเคาน์เตอร์นั่นเองเนี่ยก็ซึ่งจะมีลูกค้าต่างๆเนี่ยยืนอยู่นั่นเองนะครับซึ่งเราก็ทำอะไรอย่างเงี้ยต่อหน้าลูกค้านั่นเองเนี่ยซึ่งไฮน่าเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธแล้วก็ไม่ได้กรีดร้องอะไรมากด้วยนั่นเองเนี่ยซึ่งด้านของหัวใจนี้คือทำให้หัวใจเนี่ยมันเต็มร้อยเพื่อทำให้ปลดล็อกผ่านฉากนี้ไปได้นั่นเองนะครับผมส่วนของดวงตานี้คืออยากให้มันเต็มร้อยเนาะเป็นด้านของสายตาของผู้คนถ้ามันเต็มร้อยทุกคนจะขับไล่เราออกไปนั่นเองเนี่ยเพราะฉะนั้นก็คือต้องทำอย่างระมัดระวังนั่นเองนะครับผมนะฮะประมาณนั้น ก็จะปลดล็อกด้านของความประสบการณ์กับไฮน่านั่นเองนี่ครับผมอันนี้ผมเต็มแล้วก็เลยไม่เพิ่มนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับผม โอเคส่วนของหยุดเวลาก็ทำเหมือนกันนั่นเองนะเป็นเราที่เราสามารถมีรายการได้เพิ่มเติมเหมือนกันนั่นเองนะแบบว่าไม่ต้องยั้งเนาะเพราะตอนแรกเป็นการที่แบบว่าเราถูรูปไล้ตัวนางเนาะเพราะเราไม่สามารถมีอะไรกับนางได้มากเพราะว่าลูกค้าอยู่แล้วเราหยุดเวลาจะเกิดได้ของฉากที่แบบเฮดเต็มที่เลยนั่นเองนะครับโอเคมาต่อหน้าด่านต่อมาเนาะเป็นหน้าของมินิเกมนั่นเองในการต่อสู้กับพวก monster เพื่อเป็นการรับเงินนั่นเองนะครับกดที่หน้าของปราบ monster เนาะนี่ครับ อันนี้คือการกดคลิกซ้ายถ้าเป็นรูปดาบคลิกซ้ายเป็นโล่คลิกขวานั่นเองนี่ครับผมไม่แน่ใจในมือถือเป็นยังไงนะ โอเค โล่คลิกขวานะครับผมโล่คลิกขวาซึ่งผมไม่แน่ใจในมือถือนะมันเป็นยังไงกันแน่นะว่ามันต้องทำยังไงสำหรับใครที่ได้บนฉาดบนโปรแกรม joiplay เนาะนี่ครับผมใครมี trick หรือว่าวิธีการทำยังไงบน joiplay นะครับผมก็บอกด้วยกันนั่นเองนะครับก็แชร์กันเนาะนะครับผมจริงๆถ้าใครที่แบบเล่นบน joiplay ไม่ผ่านหรือว่าเล่นบน joiplay ไม่ได้ก็โหลดอีกแอปนึงมาก็ได้นะเป็นแอปอะไรที่ชื่อว่าตัว M อะมูมูสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับผมก็ไม่เคยใช้โปรแกรมนั้นเหมือนกันนะครับแต่โปรแกรม RPG Maker ในการเล่นเกมเนี่ยมี2โปรแกรมนั่นเองนะครับผมก็ไม่ชัวร์เนาะก็ลอง ศึกษาดูแล้วกันนั่นเองนะครับผมใครมีเคล็ดลับอะไรวิธีการเล่นเกมนี้ก็เม้นๆพูดคุยแบ่งปันกันแล้วกันนั่นเองนะครับหรือไม่ก็ไปสอบถามกันในกลุ่มเกมเฮด Facebook หรือไม่ก็ใน Discord ได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนะครับโอเคแล้วตอนตรงนี้หน้าของฉากเฮดก็จะแตกต่างกันอีกทีนี้ครับผมและของการปราบผีจะไม่เหมือนมินิเกมตอนเล่นกับกอบบินเนาะนี่ครับกอบบินจะเป็นการกดซ้ายขวาซ้ายนั่นเองครับกดดาบกดซ้ายกดโล่กดขวานั่นเองครับแต่ถ้าการปราบผีเนี่ยเป็นการจำสัญลักษณ์นั่นเองนะครับผมอาจจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูเนาะ อันนี้โอเคกดสัญลักษณ์จำสัญลักษณ์ให้ได้อยู่ตรงไหนเนี่ยถ้าเล่นบ่อยๆก็จะจำได้นั่นเองครับอันนี้ป่ะอันนี้คือรูปตัว Q เห็นไหมคล้ายๆตัว Q เนาะก็คือตัวนี้นั่นเองครับสีแดงโอเคตัว I สีฟ้าอันนี้นี่ครับผมตัว S สีเหลืองอันนี้นี่ครับผมกดให้มันเหมือนกันนั่นเองนะครับ R R โอเค I I โอเคแล้วก็คล้ายๆตัว G S โอเค R R I โอเค R G R S นะครับผมเนี่ยกดให้มันตรงตามรูปของมันเหมือนออดิชั่นเลยนั่นเองในเกมนี้แล้วก็จริงทีนึงโอเค แล้วก็ Q G S R โอเค แล้วก็ Q I Q Q นะครับผมอันนี้คือได้เงินเยอะมากนะถ้าเรากดไวเราก็จะได้เงินมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแล้วแต่คนถนัดเนาะนะครับโอเค R I S โอเคทันพอดีอันนี้ไม่น่าทันแล้วปะเนี่ยครับแล้วถ้าเรากดพลาดเนี่ยเวลามันจะลดลงแล้วก็ลดเงินของเราด้วยนั่นเองเนี่ยแนะนำคือกดช้าดีกว่านั่นเองเนี่ยอย่ากดพลาดเลยกดพลาดมันเสียยิ่งกว่าเยอะนั่นเองนี่ครับผมประมาณนั้นสำหรับมินิเกมตอนคืนประมาณนี้นั่นเองนะครับผมดูของตัวเกมก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้นั่นเองนะครับไม่น่ามีอะไรมากแล้วสำหรับตัวเกมเนาะนั่นเองมีแค่นี้เลยนั่นเองนะครับผมที่เหลือก็ทำการ ฟาร์ม monster ฟาร์มเงินต่างๆซื้ออุปกรณ์เนาะซื้ออุปกรณ์มาจีบด้านของแม่ค้านั่นเองนะครับผมแล้วก็มีอะไรกับแม่ค้าไปเรื่อยเพื่อปลดล็อกด้านของฉากใหม่ๆนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะนี่ครับผมโอเค เรื่องของตัวเกมก็เป็นสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับผมใครรู้อรรถรสในเกมจะเป็นยังไงเนี่ยก็ลองเล่นดูแล้วกันนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะโอเคเดี๋ยวผมจะตัดด้านของฉากจบให้ดูแล้วกันว่าตอนที่เราแบบว่าให้ยาตั้งครรภ์กับนางเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนั่นเองนะครับ โอเคพอเราให้ยาด้านของการตั้งครรภ์กับนางไปแล้วใช่ไหมครับแล้วเรามีอะไรกับนางเสร็จเนาะพอผ่านคืนนั้นไปใช้เวลามาสักประมาณ2-3 วันนั่นเองนะครับผมเกมก็จะขึ้นด้านของอีเวนต์เกิดขึ้นนั่นเองตอนเรานอนนั่นเองนะครับ ก็เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับว่ามันจะมี <laughs> เมล็ดเชื้ออะไรสักอย่างเข้าไปในท้องของเธอนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะขึ้นว่าเวลาผ่านไป10 เดือนต่อมานั่นเองนะครับผม อันนี้ก็ขึ้นหน้าของฉากขึ้นนั่นเองว่านางท้องแล้วนั่นเองนะครับแล้วบอกโอ้พระเจ้าช่วย นี่คือสิ่งที่ฉันใฝ่ฝันมาโดยตลอดแล้วก็ลองขึ้นมาเว้เว้ก็คือได้เด็กออกมานั่นเองครับซึ่งก็จะเกิดเรื่องของภาพร่างที่ค่อนข้างที่จะตกนิดหนึ่งตรงที่สามีของนางสงสัยว่าเอ้ยทำไมลูกของฉันถึงไม่เป็นผิวขาวเป็นผิวดำกันนะออกคล้ำๆนั่นเองนะครับผมซึ่งด้านของภรรยาก็ไม่สนนะเพราะภรรยาขึ้นรูปหัวใจก็คือชอบแล้วนั่นเองเพราะนางอยากมีลูกอย่างเดียวนั่นเองเนี่ยคือแบบมีลูกก็คือดีแล้วนะครับมีกับใครก็ได้นั่นเองนะครับซึ่งเราก็รู้สึก ยิ้มแป้นนั่นเองเนี่ยเพราะลูกคนนั้นก็คือลูกของเรานั่นเองนะครับไม่ใช่สามีนางแน่นอนนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมจะขึ้นว่า The End นั่นเองนะคือจบเกมแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งนี้คือ gameplay ก็จะจบแล้วที่เหลือก็เราสามารถที่จะทำอะไรกับตัวเกมต่อไปก็ได้แล้วแต่อิสระของเรานั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมก็จบประมาณนี้แหละนะครับผมซึ่งผมก็งงว่าหน้าของเนื้อเรื่องเนี่ยทำไมก็ถึงไม่ทำภาพดีๆให้ออกมาดูสวยกันนะนะครับผมแต่ด้านของฉากเฮดด้านของฉาก service หรือว่าฉากโมเดลตัวนางเนี่ยโคตรอย่างสวยโคตรอย่างแหลมนะครับผมแต่ด้านของเนื้อเรื่องนี่คือโอ้โห คือแบบโคตรง่ายนั่นเองครับผมประมาณนั้นจะขี้เกียจทำหน้าของในเรื่องละบังเนี่ยครับผมโอเคตัวเกมก็เป็นมันนี้แล้วกันนั่นเองครับเกมเล่นสนุกแล้วก็เพลินมากเลยนั่นเองนะครับก็ขอบคุณดิสนีย์มากที่ แชร์เกมนี้มาหรือว่าบอกให้ผมเล่นเกมนี้นั่นเองซึ่งเขาแปลได้ประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับผมซึ่งผมก็เพิ่งมารู้นั่นเองนะว่าเกมนี้มันสนุกขนาดนี้นั่นเองนะครับก็ขอบคุณเขามากที่เขาแปลเกมนี้ออกมาแล้วก็มาแนะนำให้ผมได้เล่นนั่นเองนะครับผมถ้าใครชอบวิดีโอเกมนี้เล่นสนุกยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับใครมีเทคนิคอะไรเกี่ยวกับบนมือถือเนาะบนมือถือผมไม่แน่ใจว่าต้องกดมินิเกมยังไงกันแน่นะกับดาบกับโล่นั่นเองนะครับหรือว่าการ กดเรื่องของยันปีศาจแต่ยันปีศาจน่าจะกดได้นะการจิ้มกดตรงกลางแต่เรื่องของดาบกับโล่ผมไม่แน่ใจต้องกดยังไงหรือว่าต้องกดจิ้มจอซ้ายกับจอขวาหรือเปล่าอาจจะเป็นอย่างนั้นนั่นเองนะครับผมก็ลองให้ดูด้วยกันสำหรับเกมนี้เนาะใครสนใจเล่นตัวเกมนี้โหลดที่ Twitter ในที่ขอได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่530นั่นเองครับผมขนาดไฟที่ประมาณ1กิกเลยนะอย่าลืมเคลียร์พื้นที่พอขนาดตัวเกมด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมใครสนใจผลงานเกมนี้เนี่ยอยากติดตามนะของผู้พัฒนาเกมว่าจะมีเกมอะไรต่อไปจากเขาพัฒนาก็สามารถไปติดตามในของเว็บของเขาได้เนาะเดี๋ยวผมจะพิงลิงก์ของผู้พัฒนาเกมไว้ให้ก็สามารถไปอุดหนุนหรือไปดูเกมอื่นที่เขาพัฒนาได้นั่นเองนะครับผมหรือใครชอบผลงานการแปลของคุณดิสนีย์เนี่ยก็สามารถไป donate สนับสนุนเขาได้นั่นเองครับหรือไม่ดูเกมอื่นที่เขาแปลนะครับผมเพราะอาจจะมีเกมอย่างเงี้ยที่สูงๆเงี้ยที่เขาแปลอีกเยอะมากเลยก็ได้ใน Discord นั่นเองนะครับก็สามารถไปดูกันได้นั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้เนาะนั่นเองครับผมโอเคสำหรับเกมประมาณนี้ด้วยกันเองนะผมทุกคนชอบแล้วก็สนุกเกมนี้กันเนาะหากเล่นแล้วสนุกยังไงเนี่ยแล้วก็ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ที่ผมนำเสนอนะครับผมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับผมวิดีโอหน้าเป็นอะไรต่อไปเราตามชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป